โดนแล้วนะฮะปลาช่อนฮะประมาณระยะ เชือกประมาณ2 4 ครึ่งฮะประมาณ25 เมตร ล่องน้ำล่องโน้นนะฮะ ยิงจากที่สูง ก็โอเคฮะโดนแล้วฮะเดี๋ยวขึ้นเมนูปลาช่อนน่าจะไซส์แขน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ดู ไซส์ก็สวยอยู่ฮะ ก็เอาปืนศูนย์มาเหมือนเดิมมัน คอลเลคชัน4ติดศูนย์เล็ง โอเคฮะเดี๋ยวผมดึงขึ้นมาให้ดูก่อนโอเคแค่นี้ก่อนครับ มองในน้ำเหมือนเล็กๆฮะขึ้นมาดูมือผม ดูท่อ PVC นะ <coughs> ท่อ PVC 25 เซน เลยครับประมาณตัวนี้ตัวประมาณ25 เซนประมาณเกือบ50 เซนครับ ดู กำไม่หุ้มฮะมือผมกำไม่หุ้ม ตึกเลยครับตัวนี้ ดู ใหญ่กว่าท่อ นิ้วครึ่ง ใหญ่ฮะใหญ่ โอเคฮะกับระยะ25 เมตร ยิงจากล่องนู้นนะ สวยๆฮะ ช่อนใหญ่ครับผมวันนี้ ขึ้นจากด้านล่างมาประมาณ5 เมตรนะฮะ ยิงแนวสูงประมาณ25 เมตรเล็งตรงตัว กับตัว One Tag RA4 ติดศูนย์ครับ โอเคครับแจ๋วๆเลยวันนี้ต้มยำครับผม